โล่งเฉยไม่มีอะไร มันจะมีตรงนึงที่ลงไปที่บันไดได้เดี๋ยวผมขอไปตรงนั้นดูก่อนฮะ ไม่แน่ว่าจะเป็นทางลัด ทางลัด เนี่ยน่าจะไปตรง ตะเกียงแรกไม่อยากเรียกบอนไฟ อ้าวที่เดียวกัน เอ๊ะแล้วชุดผมมันไม่ใช่อยู่ตรงนี้จริงเหรอ เอ้นี่ยังสงสัยอยู่เลยนะ จำไม่ผิดตรงนี้มันมาเอาชุดไม่ใช่เหรอวะ อ่าแกงทุบหิน ไม่เป็นไรไม่กลัว แกงทุบหินน่ากลัวกว่าเยอะ แพบเบิล อืมแมดแมนโนเลตเราค่อยใส่ ฮิวก่อนเลยฮะ ผมไม่บ้าพอที่จะสู้กับไอ้บ้านี่เลยเลือดไม่เต็มหรอก พลาดทีเดียวนี่ซวยอะ ตรงนี้เรา ตรงนี้ใช่แหละอืม โอ้ยเฮียไม่โดนได้ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยผม cancel ไม่ได้ผม cancel ไม่ได้ฮิวก่อนเลย ไม่ตาย ตาย ตรงนี้น่าจะไปตะเกียง เท่าที่จำไม่ผิดคือเราลงมาแล้วก็เราวิ่งหนีวิ่งหนีมาตรงนี้เป็นโบสถ์หรือเปล่า
Wretched outsider.
เฮ้ยไอ้พวกคนนอกที่น่ารังเกียจ
Trying to fool me to open this door.
จะหลอกฉันให้เปิดประตูงั้นเหรอ
Heavens, the depths of depravity.
ให้ตายเถอะ ฟ้าดินเป็นพยาน ใช่แล้ว Bonfire ว่าแต่ตรงนี้มันตรงไหนวะ ตรงไหนวะ เอ่อ ผมยังไม่เคลียร์สินะ มันมีคนกรีดร้อง อ๋อตอนนั้นหมาธรรมดา อุ้ยมากันสองสามตัวเนี่ย กลับก่อนฮะกลับก่อนฮะ หนีกันฮะ ปิดก่อนฮะ <laughs> ปิดหนีกัน เฮ้ยถ้าผมจำไม่ผิดตรงนี้มันมี ตะเกียงไม่ใช่เหรอ นั่นแน่เลย เชี่ยมันมา อย่ามา เออไปทางนั้นแหละ อย่ามาตรงนี้ เราคงต้องล่อมันก่อนนะถ้าผมอยากจะไปข้างล่างเพื่อไปเปิดตะเกียง เอ่ม เป็นไรอะ ล่อสาม ผมไม่เสี่ยงอะ กูไม่อยากเสี่ยงแต่ทั้งสิ้น มาสิมา เรียบร้อย โอ้ได้เลือดเยี่ยมฮะ เดี๋ยวค่อยไปซื้อมอลโทฟเพิ่มนะ ตรง นี้หมาป่าเหมือนกัน ไม่ไปไม่ไป หมาป่าสู้อีมึงมาทำไมแก๊งทุบหัว เฮ้ยเอา ทำไมไม่ได้วะ ตายไหม โอเคตาย เสียกระสุนไปเยอะเลยอะ ตรงนี้ที่พี่เขาทุบประตู ถ้าผมไปยุ่งกับประตูน่าจะมีอะไรมากวนใจผมแน่ เชกเช่นอีกา ไหน้ำมันอีกแล้ว ไอ้เจ้หัวเราะนี่มันคนเดิมใช่ไหมวะ แค่ไม่เจอตะเกียงจริงๆเลย โมโลทอฟอุ้ยดีฮะทอช อันนี้เปิดไม่ได้ ป่านนี้แล้วนะมันต้องเจอตะเกียงสักอันน่ะ นี่น่าจะเป็นที่เดิมที่เรามาแล้วก่อนเราลงไปตรงนั้นใช่เลย ผมอยากจะจุดตะเกียงแล้วเนี่ย <laughs> รู้สึกไม่เป็นสุขเลยอะ อยู่ไม่สุขจริงๆอะ หาจุดเซฟไม่เจอ ตรงนั้นคืออะไร ตรงนี้ ตรงนี้ที่ขึ้นไปหาหมาป่า โอ้ทางลัด ใช่ไหม ไม่ใช่ ประตูดูหลอกตา ไป ต่อ เดินทางกัน มัน Dark Souls สองใช่ไหมที่มัน ตีให้นี่ตกลงไป ไป น้องหมาก็น้องหมา โมโลทอฟผมมี บอสตัวแรกของเราใกล้จะถึงแล้ว มาสิ ทีละตัว มึงมาสิ ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เอาไปแดกก่อนเลย อุ๊ย อุ๊ย เอิ่ม ผมว่าแล้วผมต้องตาย ทำไมมันไม่กระชากคอสร้อย กระชากคอ กระชากไส้ ผมว่าแล้วผมต้องตาย แล้วกูเกิดไหนเนี่ย เอ่อ อย่างน้อยเราก็น่าจะเข้าตึก ทางนี้ได้ กลับได้ไม่ยากนักฮะ ไม่ตายว่ะ ไม่ตายว่ะ เมืองนี้มันจบเฮกันแล้ว มันพูดอย่างนี้ก่อนตาย อุ้ย กระสุน อืม ตีสองทีก็โอเค ไม่โดนอีกแล้ว มีแต่เรื่องให้ลุ้น ตีก่อน จุดนี้เป็นจุดฟาร์มเลือดของผมเลยนะฟาร์มเลือดฟาร์มกระสุน เวลาเลือดหมดอะ ไม่รู้หรอกคนอื่นฟาร์มกันตรงไหนแต่ผมฟาร์ม ตรงนี้ อุ้ย ของของหนูอยู่ตรงไหน อุ้ย ตรงนู้นเลยเหรอ วิ่งก็ได้ฮะไปเอาของก่อน หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนไม่ทัน ไอ้บ้าเอ๋ย ยิงไม่ออกสักนัด จริงๆเราน่าจะ วิ่งกลับไปตรงบันได เผื่อผมตายผมจะได้เก็บกลับคืนแล้วก็ไปยุ่งไม่ต้องไปยุ่งกับหมาป่า เพราะหมาป่าถ้าเราตีทีละตัวมันโอเค เชี่ยทีละสองตัวไม่โอไม่โอเคอะไรอ่ะ ไม่โอเคจริงๆอ่ะ ผมแม่งโคตรเร็วเลย damage แม่งห่อโคตรเร็วเลย นั่น ดี พี เอส ดีนะเนี่ย ยิ่งเราตาย กับไอ้หมา ไม่ได้อยากจะยิงเลย ไป รอบที่เท่าไหร่แล้ววะหมาบ้า หนีก่อนฮะหนีก่อนฮะตรงไหนก็ได้หนีก่อนฮะ โอ้โหมึงยังตีโดนกู อ้าวผมยิงไม่ออก ไม่อยากสู้กับหมาอือหือ มึงจะเอากูให้ตายให้ได้เลยใช่ไหม โอ้โหตัวแรกตายตัวสองต่อ วิ่งฮะ วิ่งฮะ เจ้าฮะ หนีสิฮะ กระชากทีเดียวไม่น่าตาย ไม่ถึงครึ่ง ล่อมัน ตัวเดียวไม่ยาก แต่ก็ไม่ง่าย ไม่ อย่าทำฉัน อย่าทำฉัน ต้องอัพเวล ไม่ตาย มันไม่ตาย ยิง โอ้โห ตรงนี้บอส ตรงนี้เราจะยังไม่ไป กลับก่อนเลย ผมควรจะไปอัพเวล ตัวเรา stat น้อยสุดๆ เวสกิน เอ่อ ไปทางไหนแล้ววะ เหงื่อแตก Blade of Mercy อาวุธที่เราเคยใช้ อาวุธที่ผมจะไม่ใช้ในคลิป ยังไม่ตื่นอีกเหรอน้อง จะให้กูตายอีกนานแค่ไหน
Aha.
อ่า
You must be the new hunter.
เธอน่าจะเป็น hunter คนใหม่
Welcome to the hunter's dream.
ยินดีต้อนรับสู่ฝันของ hunter
This will be your home.
ที่นี่จะเป็นบ้านของเธอ สำหรับตอนนี้นะ
I am
ฉันคือ เกอร์แมน
Gehrman, friend to you hunters.
เป็นเพื่อน พ้องของ hunter อย่างพวก
You're sure to be in a fine haze about now, but don't think too hard about all this.
เธอ เธอ อาจจะสับสน อยู่ นะตอนนี้ แต่อย่าไปคิดมากเล
Just go out and
ย
kill a few beasts.
ก็แค่ออกไปล่าสัตว์แค่นั้น
It's for your own good.
เองเพื่อตัวเธอเอง
You know,
รู้ ไหม
it's just what hunters do.
นี่มันเป็นเรื่องที่ hunter ต้องทำ
You'll get used to it.
ที่เธอก็ชิน
This was once a safe haven for hunters.
ที่นี่เคยเป็น
A workshop
สถานที่ที่ปลอดภัยของ hunter
where hunters used blood to enhance their weapons
เป็นเวิร์กช็อป ที่ hunter ใช้เลือดในการพัฒนาอาวุธ
and flesh. We don't have as many tools as we once did, but
แต่ว่า เครื่องมือของเราก็หายไปเยอะ เรามีไม่ค่อยมาก
whatever you find.
จะใช้อะไรก็ใช้ใช้ไปเถอะ แม้กระทั่งตุ๊กตา
Should it please you.
ถ้าเกิดว่าชอบใจนะ repair ก่อนเบย บัตรเอ็กโค อ๋อ ใช้เลือด อืม บัตรเอ็กโคสองร้อยชาร์จสามอันเหรอ ใช้เคนก่อนแล้วกันฮะ เพื่อจะหลบหนีออกจากฝันร้ายของฝันที่อันตรายฝันร้ายก็ได้ของ hunter เอ่อก็ต้องจัดการกับ <laughs> อ๋อจำเป็นจะต้องจัดการของ เราจำเป็นจะต้องจัดการเกี่ยวกับโรคภัยจะเรียกไงดีอะ ต้องหยุดการแพร่ขยายของพวกสัตว์ป่า ไม่งั้นค่ำคืนนี้ก็จะยังยาวนานต่อไปเรื่อยๆ ก็คือฝันจะไม่มีวันจบ ไม่มีเครื่องมือผมต้องไปหาแม่มดใช่ไหมต้องไปล่าแม่มดเพื่อเอาเครื่องมือมาใส่ คลังเก็บของ เดี๋ยวออกไปแล้วก็วาร์ปเข้ามาอีกรอบฮะ จะได้ใช้ตุ๊กตา อ๋อตรงนั้นมีเป็นที่ขายของนี่หว่า ไปซื้อ โมโลทอฟสต็อกไว้ก็ดี ผมน่าจะได้ใช้อีกอะ ยังไม่ตื่นอีกเหรอ น้องนี่ตื่นนานจังเลย เอ่อแพงใช้ได้นะเนี่ย เนี่ยชุดนี้เราหาได้อะถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะจำเป็นต้องซื้อ หรือว่ามันคนละชุดกันวะ ค่อยว่ากันฮะ นี่คืออะไรเอ่ยชาลิสดันเจียน ใช่แล้ว ยังไม่ไป อาจจะไม่ไปเลยก็ได้ เดี๋ยวผมจะสำรวจด้านล่างต่อตรงหนองน้ำ ไปยังไงแล้วว่าหนองน้ำ เอ่อไปไงวะนั่นสิ นั่นสิ ถ้าจำไม่ผิดคือต้องผ่านหมาป่า ถ้าจำไม่ผิดผมต้องผ่านหมาป่า อืม ตรงนี้ไปที่ลิฟต์แต่ว่าลิฟต์มันล็อกอยู่ไม่ใช่เหรอ ใช่ลิฟต์น่าจะล็อกอยู่ฮะตรงนี้เป็นทางลัด ข้างล่างไปได้ไหมอะ ผมอยากไปตรงลานกว้างนั้นน่ะ ต้องไปตรงลานกว้างให้ได้ก่อนฮะ ลานกว้าง ตรงนี้กรงหมาใช่ไหม โอเคถ้าตรงนี้กรงหมาก็ง่าย แต่หมาเกิดอีกแล้วเหรอ มึงอย่าออกมา ไม่ทัน แล้วก็ผมควรจะลงไปตรงทางลัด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  จริงๆไม่ต้องก็ได้นะทางลัด